อ่า สวัสดีครับผม ตะพุฒมาครับตะพุฒมา อันนี้มารับหลวงตาหรือว่ามาเดินด้วยตะพุฒ สวัสดีครับผมสวัสดีครับฮะ มามอบตัว
พี่ระมนครับ
อ่าพี่พุฒมาแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะมามารับหลวงตาหรือว่ามาเดินด้วย
เพิ่งมาถึงครับมากับผมนี่ละมน ที่ลำปาง ไม่บ้านไม่ใช่ครับหลวงปู่
<laughs>
ครับ
จำน้ำเลยแต่พูด
จำหน้าหลวงตา โอ้ย
ถวายหมดเลย ถวายหมดเลยค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ
นครมา
เดี๋ยววันนี้จะอยู่ทำวัดเย็นด้วยนะคะ
สาธุสาธุครับผม
วันที่สิบ บอกครับเลื่อนอยู่ครับผมไม่ได้บอก วันที่สิบเคลียร์อยู่กระทรวงครับ
ตะพุฒสวัสดีครับ อันนี้อันนี้ตะพุฒ กี่วันนี่ตะพุฒ ฮะ เดี๋ยวต้องถามก่อนครับ
ไม่ใช่ไม่บ้านครับ ครับ
เดินด้วยไหมนี่
เดินด้วยเดินด้วย
ตะพุฒกี่วัน
ตลอด
ฮะ
จนถึงจนถึงบ้าน
จนถึงเนาะโอเคนะครับ พี่พี่น้องในในช่องผมเป็นพยานนั่นนี่
นั่งนั่ง
อ่า พี่พุทธ พี่พุทธ ตาฉันน้ำอยู่ อ่าซึ่ง ซึ่งซึ่งตะพุฒมา มาแล้วนะครับยายทำทุกท่านทุกคนทางเพจและทาง YouTube นะครับ อ่า พี่พุฒบอกว่าจะเดินจนถึงนครพนมเลยเนาะตะพุฒเนาะ หาพี่พุฒ
แม่
อ๋อมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งมาถึงครับ
โอ้สาธุสาธุค่ะ
ถ้า ถ้าเดินไม่ถึงนี่ไม่ได้นะพี่น้องพี่น้องในช่องนี่เป็นพยานแล้วนะอ่า
แม่บ้านอยู่แม่บ้านอยู่เดี๋ยว
แวะบ้านอยู่ ตะพุฒนะครับเนาะ พี่น้องคงจะจำได้นะครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดี ทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน ครับ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ Facebook ก็ตั้มดั้มซิ่งนะครับยายทำเนาะ
ทำนาปังครับ ครับอยากมาอยู่ครับ เข้าเข้าเข้าคิวเกี่ยวแล้วนาปังนี่รอนู่นนะครับ เมษาพฤษภานะครับปู่ครับ ครับแต่ว่าทำทำวันดำเสร็จแล้วครับปู่
ตะพุด เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็มาเลยครับ
ตะพุด เดี๋ยวช่วงเก็บผลผลิตเดี๋ยวผมไปช่วย <laughs> หลวงตาหัวเราะเดี๋ยวผมไปช่วยตอนเก็บผลผลิต <laughs> แต่คุณ หลวงตาหันมายิ้มเลยครับ ช่วงเก็บผลผลิตเดี๋ยวผมจะไปช่วยครับ
เดี๋ยวก็ผ่านบ้านผมแล้วครับปู่ ครับผ่านบ้านผมอยู่ครับ ทางไม่สายครับ
แล้วอีกกิโลพี่ แล้วอีกจักโล
นี่ประมาณไม่ได้ที่ดู
ผม ผมผมเพิ่งเน็บหลักกิโลเหลืออยู่เก้าสิบห้ากิโลจะถึงเชียงราย
ประมาณนั้น
บ้านพี่พุทธเขา ทำนา ปังได้นะครับเนาะ ทางเขตบ้านผมเนี่ยก็จะทำได้เป็นแค่บางช่วง ช่วงไหนที่มีน้ำ เขื่อนเขาเรียกเขื่อนเนาะทางบ้านผม น้ำเขื่อนน้ำอะไรนี่เขาจะปล่อยลงมาใส่ทุ่งนาครับ ก็จะทำได้เป็นบางช่วง ที่ที่ลุ่มๆนะครับ
โอ้ไม่จำนะครับไม่จำนะ
อำเภอแม่จันหกสิบสาม
ปั๊มน้ำมัน
นี่นะครับอำเภอแม่จันหกสิบสามจังหวัดเชียงรายหกเก้าสิบสามนะครับอยากทำทุกท่านทุกคน เอ่อได้ยินว่าจะแวะปั๊มนะครับ ตรงไหม ตรงกันบอ
กี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้
ข้างหน้าไม่มีปั๊มแล้วครับ ฮะ อ๋ออีกกิโลนึง
กิโลนึงครับปู่ บอกว่าปั๊มน้ำมันใครบอก
เอา <coughs> จับน้ำไหมครับผมยกน้ำไหมนะพี่นะ ไปต่อครับไปต่อ อาจจะมีการสื่อสารเคลื่อนคลาดเคลื่อนกันนิดนึงนะครับ อีกกิโลหนึ่งนะครับกิโลหนึ่ง ยกน้ำด้วยนะพี่นะข้างหน้าเด้อยกน้ำด้วยนะพี่เด้อหลวงตามาถึงแล้ว อ่ะ อ่ะ
ยังยังครับอ๋อยังต้องรอพี่สุริยาคนเดียวครับ อ๋อครับนั่นก็ต้องอีกกิโลนึงครับครับกิโลกว่า จับน้ำไว้ครับจับจับครับจับไว้ทั้งหมดเลยถอดหมวกด้วยครับพี่ถอดหมวกด้วยครับ
ถอดหมวกก่อนพี่หมวกหมวก
ถอดหมวกก่อนครับ
ตาท่านมา
ต้องต้องไอ้ครับ ต้องรอพี่สุริยาบอกคนเดียวเนาะครับผม
กิโลไปครับจะไปครับ
น้องกองมือแตะน้ำ
จับเลยครับจับเลยแม่
แม่เอามือแตะน้ำก่อนครับถวายของพระต้องเอามือแตะเนาะ แม่มือแตะน้ำเห็นครับน้ำเห็นครับ ครับผม ถวายต้องแตะให้น้ำครับ เดี๋ยวเอาลมออกเนาะเอาลมออกอีกครั้งหนึ่งก่อนอ่าครับเอาลมออกอีกครั้งก่อน สาธุแตะน้ำไว้แตะน้ำไว้ครับ เอามือแตะน้ำไว้ยกได้ยกนะครับ ขนมครับเอามือจับน้ำก่อน ครับถวายของพระต้องเอามือแตะ
เอาน้ำซ้อนกันแล้วยกได้เลยนะพี่เด้อ
น้ำซ้อนกันทั้งสองแพ็คเลยครับ
ซ้อนกันแล้วยกได้เลยครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับพี่ จับด้วยกันก็ได้พี่จับด้วยกันก็ได้แบบนั้นแหละครับ
น้ำมาเลยน้ำมาเลย
ของคุณแม่ยกขนมด้วยเด้อขนมสิ่งของที่เราจะถวายยกขึ้นเลยครับ ครับสิ่งสิ่งของที่เรานำมาถวายยกขึ้นเลยนะครับ ยกขึ้นไว้รอเลยนะครับ อ่าซึ่งพี่น้องก็จะหนาแน่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าของคุณแม่จับไว้ได้เด้อจับรวมกันไว้ที่โต๊ะได้เลยอ่าแบบนั้นแหละครับคุณแม่ไม่ต้องยกเด้อ ครับไม่ต้องยกถ้าหนักก็ไม่ต้องยกนะครับ แต่ อ่าแต่ถ้าแพ็คเดียวเรายกได้ยกขึ้นเลย
จับของครับจับของไว้ แล้วมือถูกหลวงตานะครับผู้หญิงนะครับ บาปเนอแตะของถวายไว้อ่าแตะของถวายมือแตะของถวายไว้แตะของไว้
ยกซ้อนครับยกซ้อนเลยครับยกซ้อนเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับฝากใจทำทุกคนทุกท่านเข้าไปติดตามด้วยนะครับเนาะทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง YouTube ช่องศรัทธา หลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีครับสวัสดีครับผม